ให้ความหมายเปลี่ยนไป ผมพูดกับข้าราชการไทยในที่นี้ก่อนมาออกรายการนี้เขาก็พูดว่า หลักสมมุติที่ กัมพูชายึดถือหลักสมมุติที่ทางการไทยยึดถือ เออผมบอกว่าก็ถ้าเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถ้าพูดออกมาอย่างนี้นะ ว่าเราล้ำ หลักสมมุติเข้าไปห้าสิบห้าเมตรเนี่ยเออมันก็ฟังดูพอจะฟังได้นะ ไม่ใช่บอกว่าเราล้ำแดน คือคำพูดเพียงคำเดียวเนี่ยมันมีความหมายที่ทำให้พี่น้องประชาชนที่เขาอ่านข่าวเขาดูโทรทัศน์โดยที่เขาไม่ได้รู้ข้อมูล ทั้งหมดซึ่งมันเป็นเรื่องสลับซับซ้อนเนี่ยเขาเข้าใจการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนณจุดนี้ ผิดพลาดไปได้ หลักสมมุติ กับหลักเขตแดน แนวรั้ว กับแนวเขตแดน มันต่างกันมหาศาล แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องบอกว่าเอ๊ะที่นี้มันมีสันปันน้ำไหม ไม่มีนะไม่มีสันปันน้ำบริเวณเขตแดนที่สี่สิบหกนะ
มีไหมครับ มีสันปันน้ำไหมครับตอนนี้
ครับ ครับขอแค่นี้ครับ
อืม ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสวคำนวณครับ เชิญคุณฤทธีครับ เจ้าของพื้นที่ครับเชิญครับ
คือผมอยากจะเชิญท่านนายกและท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ให้มาดูที่หลักเขตครับถ้าท่านมาเนี่ยผมจะให้ชาวบ้านนะครับผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยอุ้มท่านไปถึงที่หลักเขตเลยครับถ้าท่านกล้าจริง แค่มานะครับท่านไม่ต้องกลัวหรอกว่าเขมรมันจะยิงท่าน ชาวบ้านเมื่อวันที่สามสิบเมื่อวันที่สาม ผมก็ไปในหมู่บ้านแล้วผมก็ขึ้นไปบนถนนสีเพนเขาก็เปิดประตูรั้วที่เขากั้นน่ะใกล้ผมก็ขึ้นไปผมก็ขับรถขึ้นไปไปกับแฟนผมก็ไปดูว่ามีทหารเขมรอะไรไหมอ่าก็คือบนถนนนั่นก็คือโล่งแล้วเขาก็ แต่ก่อนไม่เคยเขียนว่าประกาศกฎอัยการศึกนะครับพอผมขึ้นไปอ้าวทำไมมันเขียนประกาศกฎอัยการศึกก็ล่ะอ่าผมก็ขับรถไปเรื่อยจนไปชนเกือบจะถึงอ่าด่านไปถึงเสาไฟฟ้าที่เขาขายส่งขายให้เขมรน่ะ ผมก็ไปเจอด่าน พอถึงเสร็จเขาถามว่าพี่มาได้ยังไงบอกก็ลูกน้องท่านน่ะเปิดประตูให้ผมมาผมก็มาอ่าแล้ว พี่เป็นไรผมก็เป็นประชาชนอ่าผมก็เลยมาเขาบอกพี่ผมให้พี่ขอพี่กลับนะเพราะว่าผมจะเดือดร้อนเราบอกอ่าไม่เป็นไรให้ผมกลับก็กลับอ่า ผมก็เลยเข้ามาในหมู่บ้านคืนก็มาคุยกับชาวบ้านที่เขาไปประชุมที่โคกสูง ไปแหกตาชาวบ้านไปบอกว่าอ่าพวกที่จะมาทำข่าวเนี่ยกับพวกที่ทางอ่า เพื่อรักษาแผ่นดินไทยเนี่ย บอกเขาจะมาทำความเดือดร้อนให้เราเราต้องไล่มันออกไปอ่า ชาวบ้านเขางงเขาบอกนึกว่าจะมาช่วยเขาในที่การที่ทำกินของเขาคือเพื่อทวงแผ่นดินของเขาคืนอ่าชาวบ้านก็เลยไปฟรีไปเกอร์ พอกลับมาเอาแล้วแล้วแล้วไม่ได้ถามเขาต่อเหรอไม่กล้าถามเพราะเขาบีบไว้อ้าว <laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณฤทธีครับ ครับ ช่วงนี้เราจะให้คุณผู้ชมได้ดูข้อเท็จจริงสภาพของหลักเขตที่เราพูดพูดกันนะครับหลักเขตที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด กล้องต้องซูมที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับเชิญอาจารย์เทพมนตรีครับ
คือจากจากเอกสารนะครับสคหนึ่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็จะเห็นอันนี้คือหลักเขตที่ สี่สิบห้า นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่หรือไม่แต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ยังอยู่นะครับเหตุที่บอกว่าสองปีที่แล้วยังอยู่เนี่ยเพราะว่าอันนี้คือรายงานของกองกำลังบูรพานะฮะที่ทำไปถึงหน่วยงาน กระทรวงกลาโหมและก็กระทรวงการต่างประเทศนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือหลักที่สี่สิบหกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่หลังหมู่บ้านที่คุณพนิษฐ์กับ อีกหกท่านนั้นได้ถูกจับไป ฮะ เดี๋ยวผมจะบอกต่อไปว่าคืออะไรอันนี้คือหลักที่สี่สิบเจ็ดซึ่งอยู่ในสภาพชำรุดมาก เข้าใจว่าตอนนี้คงไม่เหลือแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูหลักสี่สิบหกหลักสี่สิบห้าระหว่างหลักสี่สิบห้ากับหลักสี่สิบหกเนี่ยมีที่ดิน ออของคุณบุญจันทร์เกตธาตุนะครับ ซึ่งยืนยันว่าคุณพนิษฐ์กับอีกหกท่านนั้นถูกจับในที่ดินแปลงนี้ นะฮะแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ได้รับการจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามครับ นะฮะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่านี่คือที่ดินของคนไทยแล้วก็
ที่ดินของนายเบ
มีการมีการไปเสียภาษีล่าสุด
แต่ไม่ใช่ของของ นายบุญจันทร์ตรงนั้น
คือวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เพราะนายบุญจันทร์เลยไป หานาพ่อตาผม
นะฮะแล้วคุณลุง บุญจันทร์ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้อายุ แปดสิบสี่ ปีวันที่ได้รับการครอบครองที่ดินแปลงนี้
ตอนนี้ขออนุญาตไม่ที่ของนายบุญจันทร์เนี่ยจะเลยจะเลยไป
ฮะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ตรงนี้นี่นี่
ฮะ
ของนายเบเนี่ยถูกต้องเพราะนายบุญจันทร์นี่มันจะอยู่เลย
อ่ะ
นายเบไป
โอเค
เขียนใต้ครับ
โอเคครับ เพราะฉะนั้นก็คือก็คือการครอบครองเนี่ยมีมาตั้งแต่สองสี่ สองสี่เก้าแปดใช่ไหมฮะก็คือเป็นเป็นช่วงระยะเวลาที่เอ่อตั้งแต่สมัยจอมพลปนะฮะ ตอนนี้ ที่สำคัญก็คือ มีการเสียภาษีมาทุกปีแต่ว่า ชาวบ้านส่วนใหญ่จะไม่ได้เข้าไปที่ทำกิน นะฮะเพราะว่าไปถูกกรณีที่มีการไปกันเขตเอาไว้นะครับ เอ่อ ตกลงผมไม่สับสนใช่ไหม
สับสนที่แรกครับ สับสนที่นิดินในบน
ตกลงว่าที่ดินนายเบ
ที่ในเบ ครับ
นายเบก็คือถูกจับครั้งแรก
ครับครั้งแรกก็ที่ถูกจับกับผมก็ที่ในเบ ท่านอาจารย์วีระรู้ดีแล้วก็ถึงไปเข้า
ครับ ถูกจับที่นายเบอีกแต่ว่าของคุณลุงบุญจันทร์นี่อยู่ที่หมู่บ้าน
ที่ในเบ ที่ครั้ง ไม่ไม่ไม่
ถัดไป
ถัดไปไปจะอยู่กึ่งกลางสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดครับ จะอยู่กึ่งกลาง
โอเค อย่างนั้นอาจารย์ต้องเปลี่ยนแผนที่แล้วสี่สิบหก
อยู่ระหว่างกึ่งกลาง
สี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับ เพราะนั้นคือเป็นพื้นที่ของคนไทยนั่นแหละ
ครับ
นะครับเพราะนั้นก็เข้าใจถูกแล้วครับ
มันจะเฉียงตะวันตกเฉียงใต้ครับจะเฉียงไปหาสี่สิบเจ็ด
ครับ ฮะตอนนี้ ผมจำได้ว่าวันที่สองของการถูกจับเนี่ยกองเขตแดนได้ลงมาพื้นที่ นะฮะกระทรวงการต่างประเทศกองเขตแดนแล้วก็รู้สึกว่าจะมีหน่วยของทหารลงมาด้วยนะครับผอ.กองเขตแดนบอกว่าให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม บอกว่า เจ็ดคนนั้นลุกเข้าไปในลุกล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชานะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผอ.กองเขตแดนเนี่ยก็มีรายงานข่าวของนักข่าวบอกว่าเขาเดินไปแค่ที่นาและพอเห็นทหารกัมพูชาถือปืนอยู่ไลๆก็รีบกลับไป แล้วเขาก็ไปยืนยันว่า เจ็ดคนนั้นถูกไปลุกล้ำจริงๆอันนี้ผมคิดว่าเป็นเป็นวิธีการที่ใช้ไม่ได้สำหรับวิธีจะพิสูจน์นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะเสนออย่างนี้ครับว่า ก่อนอื่นเนี่ย ท่านนายกอาจจะต้องบอกกับสมเด็จฮุนเซนว่า ยังไม่ต้องมีมีการนำเอาเจ็ดคนนั้นไปขึ้นศาล เพื่อพิจารณาคดียังไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องมีการไต่สวน ในขั้นไต่สวนก็คือเป็นการพิสูจน์ก่อนว่าเจ็ดคนของคนไทยเนี้ยเนี่ยอยู่ในดินแดนไทยจริงๆตามที่เอกสารสิทธิ์มีแล้วต้องออกมาตรการอย่างเร่งด่วนก็คือให้สมเด็จฮุนเซนปล่อยคนไทยซะ จะปล่อยให้ขึ้นศาลนี้ไม่ได้เพราะถ้าเกิดขึ้นศาลเมื่อไหร่เนี่ยคำตัดสินของศาลแล้วก็อภัยโทษโดยสมเด็จสีหนุจะทำให้ ตราครุฑ ซึ่ง ชาวบ้านรักษาตราครุฑมานานแล้วทุกคนรู้หมดว่าตราครุฑคือตราแผ่นดิน จะให้เสื่อมเสียพระเกียรติยศไปถึงพระมหากษัตริย์เราไม่ได้ จะให้คนเจ็ดคน ถูกอภัยโทษโดยพระมหากษัตริย์กัมพูชาบนพื้นที่ดินของไทยโดยที่แล้วเราจะเอาตราครุฑของเราไปไปทำอะไรต่อไป นะฮะ เราครอบครองมาตั้งแต่สองสี่เก้าแปด ก่อนที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ จะมากันพื้นที่ให้เขมรอพยพมาอาศัย เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์บอกอยู่แล้วนะครับและผมอยากจะบอกว่าการที่กระทรวงต่างประเทศไปจ้างนักวิชาการกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไหนบอกว่าเขาทำทุกๆเรื่องไม่ใช่เหรอ ทำไมเรื่องแบบนี้ไม่ลงพื้นที่มาช่วยชาวบ้าน นะฮะจะไปทำแม่น้ำดานูบมั่งไปทำต่างประเทศบ้างแต่วกไปวกมาจะทำปราสาทพระวิหารอย่างเดียวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าแน่จริงกระทรวงต่างประเทศไปจ้างเขาเสียเงินแล้วเนี่ยเอาคนกลุ่มนั้นเนี่ยนักวิชาการกลุ่มนั้นเนี่ยลงมาช่วยชาวบ้านมีประโยชน์มากกว่า สำหรับคุณกสิทธิ์ ภิรมย์เนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงรัฐมนตรีคนนี้แล้วเพราะว่าผมเข้าใจว่าสุขภาพตาไม่ดี เพราะฉะนั้นแกไม่อ่านอะไรเลย เพราะนั้นแกจะเห็นดินแดนของคนไทยเป็นดินแดนเขมรตลอดเพราะว่าตามันมองไม่ค่อยดีแล้วหูก็หูก็บอดอีกแล้วยังเบาอีก เพราะนั้นคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนไม่ใช่ไปเชื่อหรือไม่เคยอ่านหนังสือ เพราะอ่านไม่ได้คนอ่านไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย มัน แหมมันจะใช้คำว่าไงเดียมันไม่สมศักดิ์ศรีความเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งมันเป็นศักดิ์ศรีของเกียรติภูมิของชาติ ผมถึงบอกว่าท่านกสิทธิ์ท่านลาออกไปเถอะ ลาออกไปซะณวันนี้เนี่ยดีกว่าจะถูกถอนงอก หรือถูกคดีอาญาว่าเป็นคนพูดเพ้อเจ้อแล้วทำให้เสียดินแดน นะฮะอันนี้ผมก็ฝากไว้นะครับ แล้วรวมทั้ง ท่านนายกต้องมาตรวจสอบ นะท่านนายกเจตนาดีส่งคุณพนิษฐ์มาตรวจสอบเนี่ยท่านนายกตั้งกรรมการอีกชุดหนึ่ง แต่ไม่ต้องเอากลุ่มนักวิชาการกลุ่มนั้นก็ได้นะ เอามาตรวจสอบเลยแล้วไปที่หลักเขต สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ให้ได้ นั่นคือดินแดนที่เรา ยังครอบครองอยู่นะครับแล้วมีโฉนดมีสคหนึ่งแสดงกรรมสิทธิ์ของชาวบ้านตลอดเวลานะฮะแสดงว่า ตั้งแต่สองสี่เก้าแปดเนี่ยไม่เคยมีปัญหา นะฮะชาวบ้านไปถึงเขตได้ไปถึงหลักเขตได้นะฮะจนกระทั่ง ให้เขมรให้เขมรมาอพยพก็ยังไม่น่าจะมีปัญหาเพราะยังไปดูหลักเขตได้แต่หลังจากที่เขมร สงบแล้วเขมรส่วนหนึ่งไม่กลับบ้าน มันเลยเริ่มมีปัญหาก็คือกลัวว่าเดี๋ยวจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ก็เลยไปเคยยื่นหลักเขตพร้อมกับมีคนโลภมีข้าราชการนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านให้สัมภาษณ์วันแรกๆที่ถูกจับไปเนี่ย ผมละปวดกระบาลอ่ะภาษาเขมรนะ ปวดกระบาล ก็คือว่าท่านไปบอกว่ายังไม่มีการปักปันใดๆทั้งสิ้น เขตพื้นที่สระแก้วมีปัญหาเรื่องการปักปันหมดเลยเพราะว่าคณะกรรมการยังพูดชื่อผิดอยู่ด้วยนะที่บอกว่า เจ บี ซี เนี่ยแกก็ยังพูดเป็นคณะกรรมการปักปันเขตแดน ยังไม่ได้ทำการตกลงกันผู้ว่าเป็นถึงผู้ว่าจังหวัดสระแก้วมีต่อพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชาไม่เคยศึกษาปัญหานี้เนี่ย ควรจะไปเป็นผู้ว่านราธิวาสเอ้ยไม่ได้อีกนะ อันนั้นก็เขตแดนอีก ควรจะไปเข้าประจำกระทรวงเลย คุณเนวินชิดชอบบอกให้รัฐมนตรีมหาดไทยย้ายผู้ว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป แสดงความปัญญาแบบนี้เนี่ยนะฮะทำให้ เสื่อมเสียเกียรติภูมิความเป็นเจ้าเมืองฮะ แล้วเจ้าเมืองต้องอยู่ภายใต้ พระปรมาภิไธยนะไปเสื่อมเสียพระมหากษัตริย์อีกเสื่อมเสียพระเจ้าอยู่หัวอีกนะครับเพราะฉะนั้นผู้ว่า จงสำเนียกตัวซะ นี่ผมมาพูดดินแดนท่านเลยนะฮะ ผมรู้สึก สะอิดสะเอียนนะ
ขอบคุณอาจารย์เทพมนตรีครับอาจารย์วีรพันธ์มีอะไรจะสรุปสักหนึ่งนาทีครับเชิญครับ
คือผมขอพูดสั้นๆนะครับโดยสรุปว่าเราได้มาพบพี่น้องซึ่งเป็นผู้เดือดร้อนนะครับแล้วพี่น้องที่เดือดร้อนเหล่านี้นะครับนั่งอยู่ข้างๆผมทางซ้ายมือเนี่ยครับปรากฏว่าที่ดินเหล่านี้เนี่ยครับเป็นที่ดินซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งนั้นเลยครับอย่าง แปลงของนายเบเนี่ยนะฮะถูกตรงนี้นะฮะ กล้องกรุณาซูมเข้ามานะครับ ที่จอดรถแล้วก็เดินลงมาถูกจับ ส่วนสุภาพสตรีที่นั่งอยู่ถัดไปเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้เลยครับไอ้ที่เป็นบ่อน้ำสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยครับแล้วบริเวณที่ถูกจับนี่ก็ยืนยันว่าอยู่ระหว่างบ่อน้ำกับ ที่ของ นายเบเนี่ยครับอยู่บริเวณนี้ครับส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ รัฐบาลมาอ้างเบื้องต้นครับมันห่างไกลกันเหลือเกินคนละเรื่องคนละราวนะอันนี้เป็นเรื่องของความน่าละอายในการออกชี้แจงมากเลยครับแล้วก็เอกสารที่อยู่ข้างๆที่มืออาจารย์ เทพมนตรีถืออยู่อันนี้เป็น
คุณบุญจันทร์
เป็นของเจ้าของที่ดินของคุณบุญจันทร์นะฮะแล้วก็แปลงของคุณป้าเนี่ยครับมาติดกันอยู่ตรงนี้เลยครับเราได้ตรวจสอบออกมาแล้วชัดเจนมากการถูกจับก็ถูกจับที่บริเวณนี้นะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของไทยแน่นอนอยู่ระหว่างหลักสองหลักนี่ครับ ระหว่างหลักสองหลักนี่ชัดเจนเลยครับ ครับ อันนี้เป็น
เส้นสีเหลืองคือ
อันนี้อันนี้เส้นสีเหลืองนี่คือไอไอแนวรั้วลวดหนามนั่นนะครับแล้วก็อยู่อยู่
ไม่ใช่เขตแดน
อยู่บริเวณนี้แน่นอนอันนี้มันไม่ใช่เส้นเขตแดนนะฮะเป็นเส้นสมมุติซึ่งเราทำขึ้นมาเท่านั้นครับ
แต่ Google ส่งเดช